เหยี่ยวดำนับว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าของประเทศไทย แต่ด้วยภัยคุกคามต่างๆ ทั้งจากฝีมือมนุษย์และปัจจัยอื่นๆ ส่งผลทำให้จำนวนของเหยี่ยวดำมีจำนวนที่ลดลง จากปัจจัยดังกล่าว จึงเกิดเป็นโครงการวิจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออว.ของคณะนักวิจัยจากคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่ได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายทำการศึกษาวิจัยค้นคว้าข้อมูลพื้นฐานต่างๆ ทั้งในเรื่องของนิเวศวิทยาการสืบพันธุ์ การโยกย้ายถิ่นฐานตามฤดูกาลเกี่ยวกับประเภทของอาหาร และความสัมพันธ์ของเหยี่ยวต่อชุมชน โดยใช้พื้นที่นำร่องที่ตำบลท่าเรือ อำเภอปากพลี จังหวัดนครนายก
โครงการวิจัย นิเวศวิทยา การ สืบพันธุ์ของเหยี่ยวดำชนิดย่อยประจำถิ่นในประเทศไทยนะครับ ได้รับงบประมาณจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ เรามีความคิดว่าเหยี่ยวดำเนี่ยอาจจะมีการโยกย้ายนะครับถิ่นฐานออกจากจังหวัดนครนายก เราเลย มีการใช้เทคโนโลยีดาวเทียม นะครับในการติดตาม นะครับว่าเขามีการโยกย้ายไปในที่ใดบ้างนะครับ ก็ปรากฏว่าในปีพ.ศ. 2563 เรามีโครงการนำร่องแล้วก็ติดตามเหยี่ยวดำชนิดย่อยประจำถิ่นวัยเด็ก1ตัวนะครับเป็นเพศผู้ ก็ปรากฏว่าเราได้รับข้อมูลใหม่มาก ซึ่งน่าสนใจมากว่าเหยี่ยวตัวนั้นเนี่ยอพยพจากประเทศไทยเนี่ยผ่านประเทศเมียนมาบังคลาเทศแล้วก็ไปอาศัยอยู่ในประเทศอินเดียนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อมูลเสริมนะครับที่ทำให้เราจำเป็นจะต้องใช้งบประมาณนะครับในการจัดซื้ออุปกรณ์ดาวเทียมเพื่อจะศึกษานะครับให้มีจำนวนตัวอย่างเนี่ยมากขึ้น เพื่อจะพิสูจน์ว่ารูปแบบการอพยพที่เราพบจากเจ้านาคที่เราตั้งชื่อว่านาคนะครับเหยี่ยวดำ ชนิดย่อยประจำถิ่นตัวนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นรูปแบบพฤติกรรมปกติของ ประชากรเหยี่ยวดำชนิดย่อยประจำถิ่นที่อำเภอปากพลีหรือไม่
สำหรับโครงการวิจัยนิเวศวิทยาของเหยี่ยวดำ ทีมวิจัยได้เริ่มเก็บข้อมูลตั้งแต่เดือนกันยายน 2563 ที่ผ่านมา ซึ่งพบว่ามีครอบครัวของเหยี่ยวดำจำนวน 28 รังใน 3 จังหวัด คือ จังหวัดอ่างทอง เพชรบุรี และนครนายก และในปี 2564 ทีมวิจัยพบครอบครัวของเหยี่ยวดำจำนวน 18 รัง โดยได้พบที่จังหวัดนครนายกพบ 16 รัง แบ่งเป็นรังเหยี่ยวดำบนต้นยูคาลิปตัส 4 รัง ต้นตาล 6 รัง ต้นกระถินนรงค์ 6 รัง และเสาไฟฟ้าแรงสูง รวมทั้งพบอีก1รังที่จังหวัดเพชรบุรี
เริ่มแรกคือเราจะต้องไปสำรวจในพื้นที่ที่เหยี่ยวดำเนี่ยอาศัยอยู่นะครับแล้วก็จากข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยเราทราบว่าเหยี่ยวดำเนี่ยจะจำเป็นจะต้องใช้ต้นไม้ที่มีความสูงระดับกลางก็คือประมาณ 4 เมตรถึง 12 เมตรซึ่งส่วนใหญ่ที่อำเภอปากพลีเนี่ยจะเป็นต้นยูคาลิปตัสมีข้อมูลเบื้องต้นแล้วเราก็จะส่งนักวิจัยเนี่ยไปเก็บข้อมูลนะครับเมื่อเรา สามารถที่จะกำหนดพื้นที่ที่เหยี่ยวเนี่ย ทำรังวางไข่อยู่นะครับเราก็จะมีการเก็บพิกัดนะครับแล้วก็ข้อมูลที่เป็นปัจจัยเอื้อต่อการผสมพันธุ์ต่างๆจะเห็นว่าข้อมูลเหล่านี้ต้องใช้แรงงานคน นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีข้อจำกัดที่เราไม่สามารถที่จะเก็บข้อมูลได้อย่างละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงมีการนำเทคโนโลยีดาวเทียมโดยการ ติดตั้งนะครับเครื่องส่งสัญญาณดาวเทียมซึ่งมีน้ำหนัก 22 กรัมนะครับซึ่งน้ำหนักเนี่ยไม่เกิน 4% ของน้ำหนักตัวของเหยี่ยวนะครับซึ่งตรงนี้สำคัญมากเพราะว่าเครื่องจะต้องไม่ไปรบกวนการบินการล่าเหยื่อนะครับซึ่งจะส่งผลกระทบทางลบต่อเหยี่ยวเมื่อเราติดตั้ง เครื่องดาวเทียมไปบนตัวเหยี่ยวเราจะได้รู้เลยว่าขนาดพื้นที่อาศัยของเหยี่ยว1คู่ นะครับหรือลูกเหยี่ยวเมื่อออกจากรังแล้วนะครับจะต้องใช้พื้นที่นะครับซึ่งเราพบว่า ถิ่นอาศัยในการล่าเหยื่อซึ่งเหยื่อหลักของเหยี่ยวดำก็คือหนูนานะครับจะมีพื้นที่กี่ตารางกิโลเมตรตรงนี้เป็นข้อมูลพื้นฐานที่สำคัญมากซึ่งในปีนี้นะครับทีมวิจัยจะมีการติดตั้งดาวเทียมให้กับเหยี่ยวดำเนี่ยอีก6ตัวนะครับซึ่งเราก็คาดหวังว่าจะได้รับข้อมูลใหม่นะครับซึ่งข้อมูลที่เราทราบเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับของทวีปเอเชียและของโลกที่มีการศึกษาวิจัยเหยี่ยวดำชนิดย่อยชนิดนี้
นับว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการศึกษาวิจัยที่ได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของนักวิจัยไทยในการศึกษารวบรวมข้อมูล ผสมผสานกับการนำเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้ เพื่อมุ่งอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ให้คงอยู่อย่างยั่งยืน สร้างความสมดุลให้กับระบบนิเวศวิทยา อันจะนำไปสู่การจัดการเพื่อแก้ไขปัญหาแนวโน้มการลดลงของประชากร และทราบถึงสถานภาพที่แท้จริงในปัจจุบันของเหยี่ยวดำชนิดดังกล่าว และเป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญที่จะเผยแพร่สู่ประชาชนที่สนใจ รวมทั้งยังเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน เพื่อยกระดับการพัฒนาศักยภาพชุมชน สู่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้เป็นอย่างดี